ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนบอร์ดนะครับ เพราะว่าผมเอาบอร์ดตัวดีเนี่ยไปลองนะครับ ไปลองตัวของลูกค้าแล้วนะครับเอาของลูกค้ามาลองตัวนี้ไม่ติดครับท่านผู้ชม <laughs> บอร์ดเสียครับ เสียแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เลยจะ อันนี้ให้ดูนะครับเนี่ยกดไม่ติดกดยังไงก็ไม่ติดนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย ผมก็เลยจะถอดนะเนี่ยวิธีการถ้าเรามีบอร์ดสองตัวมันก็ดีอย่างนี้นะครับมันจะสามารถทำให้เราแบบ เช็คได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ ถอดคืนครับถอดคืนบ้านแม่ อันนี้ตัวเสียนะครับนี่ตัวเสียนะครับ ทำไงก็ไม่ติดครับทำไงไม่ติดนะครับ อันนี้ตัวดีครับตัวดีนะครับเราก็จะมาเสียบตรงนี้นะครับนี่เราก็จะมาเสียบตรงนี้ อย่างแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ แล้วก็เอามาเสียบเข้านะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับเสียบตามผมเนี่ยนะครับ วิธีเสียบบอร์ดนะครับ ป๊อกนะครับ นี่ครับสายมันจะคล้องมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ครับนี่ครับ มันจะมาตามช่องตรงนี้นะครับ จะเป็น นี่ครับ ก็จะมาตามนี้ปุ๊บ นี่ครับ เสียบปุ๊บก๊อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ คล้องมาตามนี้นะครับ นี่เป็นสามนะครับเดี่ยวเดี่ยวแล้วก็คู่ครับนี่คู่ครับ นี่เดี่ยวปุ๊บเห็นไหม หลังจากนั้นเราก็ ใช้ปิดฝาครอบนะครับ ฝาครอบลงไป ไม่มีอะไรตัวนี้ง่ายครับ samsung ตัวนี้ง่ายมาก นี่ครับ นะครับส่วนทางนี้ครับส่วนทางนี้ครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ เหลืองอันนี้วาล์วนะครับ วาล์วน้ำวาล์วแฟบกับวาล์วน้ำนะครับจะเป็นน้ำยาซักผ้านุ่มอะไรเงี้ยนะครับ ทางฝั่งนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับเห็นไหม สายเหลืองคู่ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินเดี่ยวนะครับแต่เดี่ยวนะครับอีกฝั่งทางนี้ ทางขวานี่เป็นฝั่งนอกนี่เป็นสีเหลืองนะครับ ฝั่งนี้เป็นสีเทานะครับจะกลับกัน เหลืองน้ำเงิน ไอ้ฝั่งนี้ เหลืองเทานะครับ ง่าย แต่ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ลอยๆเลยครับ ปกติมันจะมีตัวเสียบเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่มีนะครับ เอาไว้เสียบข้างหลังเหมือนตัวไว้อัปเดตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่หลังจากที่ เสียบลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะลองเอามาประกอบ นี่ให้มันเข้านะครับ นี่ครับ ก็มันเข้าแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะเสียบนะครับ ผมจะเสียบปลั๊ก พอเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บผมก็จะทำการกด power เห็นไหม ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเรากดน้ำปุ๊บมันก็จะ น้ำไหลเข้าแล้วก็กดสตาร์ทตรงนี้มันก็จะทำงานทันทีอันนี้ผมปิดนะครับ นี่ครับ แสดงว่าบอร์ดตัวนี้นะครับ เสียแน่นอนนะครับ เป็น samsung นะครับ samsung Digital Inverter นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ตัวรุ่นใหม่นะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่ครับ โอเค การวิเคราะห์ก็มีแค่นี้ครับ